ค่ะ
แม่ครับ ลูกมีตาหามีแววแม่
เพราะเป็นอย่างเราลูกแม่ยกโทษให้ไม่ได้กินตามแม่แล้ว
เจ้าออกมาลำจะได้จะบ่ฟังฟ้าฟังไฟ
จ้างจ้างก็ได้กระจ้างตื้มค่ายันในป้อม500
ฟังฟ้าฟังไฟในแม่บ่ท่านได้ก้าวตนก้าวตัวล่ำเลี้ยงไหนก็ได้นี่
เฟินตุก
คุณสั่งคุณแผน
คุณสร้างคุณแผน
ครับ
สากต่อไปสากนี่ก้าวโตซื้อๆไปลบอยู่ทั้งพุ่นทั้งเมืองการพุ่นสุด
แม่ผิด โอ
กลับมายามจุดโอ้ยเนาะสากต่อไปจังมาขา
้ แม่นบ่ซ้อม
โอ้สั่งต่อไป
สากต่อไป
ใช่กัน
กระจัดขอโทษด้วยแม่นะ
เออบ่เป็นอย่างนั้นลูก
โอ้ยน้ำเสียเปรียบไหลแต่เนาะ
แม่เจ้าภาพ
ให้แม่นบ่ซ้อมใช่กันทีเดียวนี้
ขอโทษนะเด้อ จาก กาฬสินธุ์เราบ่ฟังหน้าฟังหลัง
เอ้ยออกไป
นี่มาฟังจากเด็กหนุ่มจากจังหวัดหนองคาย
เอาเด็กหนุ่มอีกแล้ว มา
อันนี้ขามโค้งมาเลยวันเถอะ
เอามันขามมาแม่มันอย่างละบาด มันหุ่นยามันน้ำโขงน้ำไหลแห้งบ่
เอามาตามฝันมาตามฝัน
โอ้มาตามฝันอีกแล้ว
หอบฝันคือกัน
เอามาเบิ่งเนี่ย
เอาเด็กหนุ่มจากอำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายครับ
โอ้มวน
มวนมาจะว่ามวนวะ
ใหญ่พวกแบบเขาจะฟอดปึ๊บปึ๊บอยู่ โอ้ยพ่อใจอยู่ดอก
เอาไปจัดโดยเฉพาะหัวหน้าโจนี่จัดพิเศษจัดเต็ม
โอ้ย เฮ้ย โอ้ยบักห้ากีกะโหลกหามเอ้ย
เนี่ย
กลัวมันปลาไหลบูออกจากหู แม่มันบอกผัวไม่ตี เอ้ย